การปราบโกงอ่ะคือต้องสร้างจิตใต้สำนึกของคนที่เข้าไปทำงานในหน่วยงานที่ว่าเกี่ยวข้องกับ การคอร์รัปชันหรือว่าการโกง ปราบโกงเนี่ยพวกเราจะปราบโกงกันได้ไหมถ้าคนที่มีอำนาจเนี่ยร่วมมือกันโกง แต่พวกเราประชาชนไม่มีอำนาจ แต่ว่าร่วมมือกันปราบโกงมันก็ลำบาก มันต้องสร้างจิตใต้สำนึกของ เจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยงาน คือความโลภมันเยอะกว่าความจริงใจกับประชาชนนะคะต้องทำยังไงก็ได้ที่ว่าไม่ให้พวกที่ว่ามันไม่มีคุณธรรมไม่มีจริยธรรม แล้วก็ไม่มีจิตใต้สำนึก อย่าให้มีอำนาจ ก็โดยการที่ว่าชาวบ้านอ่ะอย่าเลือกคนแบบนั้นเข้าไป เวลาหาเสียงแล้วแบบซื้อเสียงแล้วเข้าไปคอร์รัปชันเนี่ยเราก็อย่าเลือกเข้าไป ต้องให้ประชาชนมาร่วมมือกันเปลี่ยนแปลงประเทศ คือไม่โกงตั้งแต่แรกอ่ะ ไม่โกงก็คือไม่ซื้อเสียง พอไม่ซื้อเสียงก็คือไม่ได้เข้าไปมีอำนาจ พอไม่ได้เข้าไปมีอำนาจ คนที่มีอำนาจก็คือคนที่ว่าโกงมาตั้งแต่เริ่มต้น แล้วคำพูดที่ว่า เหมือนพี่เคยได้ยินใช่ไหมว่าเราซื้อขาดไปแล้วกับประชาชนอ่ะตอนหาเสียงอ่ะก็คือซื้อไปแล้วหัวละ500หัวละ1,000คือเราซื้อขาดไปแล้วอ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องไปอะไร เราก็มาทำหน้าที่ของเราโดยการที่ว่าหาผลประโยชน์ใส่ตัว อันนี้คือคำพูดของนักการเมืองที่พี่ก็เคยได้ยินมากับหูตัวเองอะค่ะ